สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิ้นจะพาทุกคนไปเที่ยว Emma Camping ค่ะทุกคนซึ่ง Emma Camping นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะระยะทางนะคะเราก็จะเห็นล่องแพนู่นนี่นั่นไปมานะคะ นี่ก็คือวิวข้างทางของเรานะคะทุกคนก่อนที่เราจะขึ้นเลยนะคะตรงหน้าวัดเขาก็มีป้ายบอกทางนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะที่ลาน Emma Camping นะคะทุกคนไม่ต้องกลัวหลงเลยค่ะเขามีป้ายบอกทางตลอดทางไปจนถึงแคมป์เลยค่ะทุกคนและนี่ก็คือปากทางเข้าหมู่บ้านนะคะเขาก็จะมีป้ายบอกทางสีส้มๆเด่นๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนลงลิงไปเลยค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะแล้วเราก็จะเจอเนินรับแขกนะคะซึ่งมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนนี่ป้ายเขาใหญ่เวอร์และนี่ค่ะก็คือทางขึ้นนะคะก็จะชันนิดนึงค่ะแต่รถกระบะคือชิลมากพอมาถึงแยกนะคะเขาก็มีป้ายบอกทางอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ป้ายสีส้มๆลูกศรชี้แบบนี้นะคะขึ้นไปตามทางเลยจ้าทุกคนระวังรถสวนด้วยนะคะถ้ามีรถสวนก็ต้องบีบแตรสักนิดสักหน่อยนะคะพอขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะเราก็เจอน้องช้างค่ะทุกคนถ้าใครมานะคะจังหวะที่น้องช้างเดินผ่านนะคะก็จะ ได้เห็นน้องช้างอย่างแน่นอนค่ะทุกคนนี่ป้ายของเราก็จะชี้ไปนะคะเราก็จะขับขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะตามทางตามป้ายนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวหลงค่ะถึงแคมป์อย่างแน่นอนค่ะเห็นทางไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนเขาเรียกว่าใจถึงเราก็ถึงแคมป์ค่ะทุกคนนี่ทางคอนกรีตแบบนี้นะคะก็สลับกับทางลูกรังแบบนี้เลยค่ะตรงจุดนี้นะคะเขาเรียกว่าเนินรับแขกจุดที่2ค่ะทุกคนทางขึ้นก็จะประมาณนี้เลยนะคะบอกเลยว่าหัวสั่นหัวคลอนกันไปตามๆกันค่ะทุกคนจากหมู่บ้านขึ้นมาแคมป์นะคะก็จะประมาณ5กิโลค่ะทุกคนตามป้ายบอกทางมาเลยนะจุดนี้แหละค่ะทุกคนเป็นวิวที่สวยที่สุดเลยเพราะว่ามองเห็นภูเขาท้องฟ้าตัดกับถนนแบบนี้เลยถ้ามาถึงจุดนี้แล้วนะคะเราก็จะเห็นบ้านพักสวยๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็จะเห็นนาขั้นบันไดเป็นวิวนะคะพอขึ้นมาถึงจนสุดแล้วนะคะเราก็จะเจอบ้านพักอีกหนึ่งหลังนะคะนั่นก็คือ3ป๊อกนั่นเองค่ะทุกคนนี่มีนักท่องเที่ยวมาด้วยถึงแล้วค่ะทุกคนถ้ามาถึงจุดนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นป้ายนะคะถือว่าทุกคนแบบขับเก่งมากๆเลยถึงแล้วครับเก่งมากนี่และนี่ก็คือบรรยากาศของ Emma Camping นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการตรงนั้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์พอถึงแล้วนะคะเราก็จะมาตอกเต็นท์กันเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นเลยเราต้องกางไฟชีตกันค่ะเพราะว่ามันร้อนมากเลยอ้าวทำคนเดียวเจ้าตอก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 ไปเลยค่ะนี่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเหงื่อแตกเลยจ้า และนี่นะคะก็คือผลงานที่เรากางค่ะ กางแจ้งเลยเจ้า บอกเลยว่าร้อน และนี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคน บอกเลยว่าวันนี้สวยมาก คือท้องฟ้าแบบฟ้ามากๆ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นก้อนเมฆแบบนี้เลย คือแบบเกินบรรยายอะ ทุกคนต้องมานะ บอกเลยว่าต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจสอบถามที่พักนะคะ ก็สามารถทักเพจได้นะคะ ที่เพจ Facebook Emma Camping ค่ะทุกคน บรรยากาศตอนแบบพระอาทิตย์ตกดินคือเป็นแบบนี้เลยนะ หนาวนี้ต้องมาแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ บอกเลยว่าเห็นดาวชัดมาก ฟินกับหมูกระทะร้อนๆนะคะ ทางแคมป์เขาก็มีบริการหมูกระทะด้วยนะ แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะทุกคน มาจ้ะ ตื่นมาตอนเช้า เห็นทะเลหมอกคือฟินมากเลยทุกคน คือแบบ อื้อหือ สวยเวอร์เวอร์ คือตื่นเช้ามาแล้วเจอแบบนี้ทุกวัน มันรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็สบายหูสบายตาจ้ะทุกคน อยากให้ทุกคนมาลองนะคะ ที่ Emma Camping ค่ะทุกคน ทักเพจไปเลยจ้า งามแต๊ๆเลยค่ะทุกคน ใครที่อยากได้เซตแบบนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเขาได้เลยนะคะ เขามีบริการค่ะทุกคน ฟินกับทะเลหมอกตอนเช้าไปแล้ว แล้วก็ฟินกับแสงแดดอ่อนๆอีกนะทุกคน ใครที่อยากมาก็มาได้เลยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ